เมื่อคุณขึ้นเวทีไปนำเสนอนะคะ ต่อให้คุณไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ ผู้ฟังก็สามารถตัดสินคุณได้ว่าคุณเป็นผู้นำเสนอที่มั่นใจหรือไม่มั่นใจ เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลค่ะ เพราะว่าผู้ฟังตัดสินคุณจากภาษากายและท่าทางที่คุณใช้ตอนเปิดฉากการพูดใน สาม วินาทีแรก วันนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าเทคนิคการใช้ภาษากายให้ทรงพลังในการเปิดฉากการพูดมีเทคนิคใดบ้าง เทคนิคแรกค่ะ คุณจะต้องขึ้นไปบนเวทีนะคะ แล้วยืนอย่างมั่นคง ยืนตัวตรงหลังตรงนะคะเท้าแยกกันประมาณหัวไหล่นะคะให้คุณยืนอย่างมั่นคงมั่นใจก่อน แล้วค่อยเปิดฉากการพูด นี่เป็นเทคนิคสำคัญเลยนะคะ ที่ผู้พูดทุกคนจำเป็นต้องทำเมื่อคุณกำลังจะเปิดฉากการนำเสนอ เพราะว่าจะทำให้ตัวคุณเองค่ะ เกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อคุณขึ้นไปยืนท่านี้นะคะ คุณจะมั่นใจตนเองอัตโนมัติเลยว่าวันนี้แหละฉันพร้อมที่จะสื่อสาร วันนี้แหละ ฉันพร้อมที่จะพูดในสิ่งที่ฉันต้องการพูดอย่างแท้จริง แล้วคุณจะมั่นใจตั้งแต่ร่างกายไปจนถึงคำพูด นี่คือเทคนิคแรก เทคนิคที่สองค่ะ คือการที่คุณใช้สายตาให้เกิดประโยชน์ การที่คุณนะคะใช้สายตาในการสบตาผู้ฟังจะทำให้ผู้ฟังเชื่อมั่นในตัวคุณสำคัญไปยิ่งกว่านั้นค่ะ คือเมื่อไหร่ที่คุณสบตาผู้ฟังและคุณมั่นใจจากภายใน การสบตาผู้ฟังค่ะจะทำให้คุณมั่นใจในตนเองมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะที่คุณมั่นใจในตนเองมากขึ้น คุณจะพูดได้ดีขึ้นแบบอัตโนมัติ วิธีการนะคะคือให้คุณค่ะสบสายตาผู้ฟังเป็นจุดๆนะคะให้ครอบคลุมให้ทั่วถึงทั่วทั้งห้อง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณสามารถใช้สองเทคนิคนี้ในการใช้ภาษากายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ฟังนะคะจะเกิดความเชื่อมั่นในตัวคุณอัตโนมัติ แม้ว่าคุณยังไม่เอื้อนเอ่ยคำพูดออกมาเลยก็ตามสำหรับใครนะที่ต้องการฝึกฝนทักษะการนำเสนอนะคะและต้องการนำเสนออย่างมั่นใจทั้งเนื้อหาและการใช้ภาษากาย Speak Spark ค่ะ เรามีคอร์สเรียน Master Your Presentation นำเสนอให้โดนใจได้ใจทุกเวที ซึ่งจะช่วยคุณค่ะให้คุณสามารถเป็นนักนำเสนอที่โดนใจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ฟังได้ Speak Spark เราขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะทุกท่านค่ะ